อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังเอิญ
ตอนนี้มีสายรายงานมาว่ามีพ่อค้ายาเสพติดระดับบิ๊กเนี่ย มาอยู่ในพื้นที่ของเรา ผมต้องฝากทุกท่าน หมั่นกวดขันตรวจตรากันให้มาก หากพบผู้ต้องสงสัยตามภาพนี้ รายงานให้ผมทราบทันที ครับผม ปฏิบัติหน้าที่ได้ ขอให้โชคดี ตั้งแต่เช้า ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย มิน่า เห็นใครกินอะไรตาลายไปหมด ไปร้านเจ๊อ้อยดีกว่า
อ่ะเอาไป แล้วกลับไปได้ละ
ขอบคุณนะเจ๊ เอาไว้มีของดีๆผมมาส่งเจ๊ใหม่นะ
โอ้ยไม่ต้องมาบ่อยก็ได้
ไปแล้วเจ๊ แล้วเจอกันเจ๊
เจ๊ขาเจนนี่ว่าสองคนนี้มันดูแปลกๆนะคะ ไอ้เหล้าบุหรี่พวกเนี้ยเราไม่ต้องซื้อของมันก็ได้ เดี๋ยวก็โดนเหมือนคราวที่แล้วหรอก
ฉันก็ซื้อตัดความรำคาญไปอย่างนั้นแหละไอ้พวกของซื้อของขายที่เกี่ยวกับตำรวจเนี่ยฉันก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งหรอก
เจ๊แต่ไอ้สองคนนี้ไม่ใช่ตำรวจนะคะ
นี่แกไม่รู้เหรอว่าพ่อมันเป็นตำรวจ
เจ๊แล้วเจ๊กลัวอะไรล่ะคะก็เจ๊มีผู้กองสมชายทั้งคน
นางเจนนี่ อย่ามาพูดจาอะไรพล่อยๆนะ ฉันกับผู้กองสมชายไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันทั้งสิ้น
แต่ว่าผู้กองสมชายเนี่ยเขาอยากจะเกี่ยวข้องกับเจ๊ใจจะขาดเลยนะคะ
ยากอย่ะ เพราะว่าในใจของฉันเนี่ยนะไม่สามารถจะมีความรู้สึกอะไรดีๆได้กับผู้ชายคนอื่นยกเว้นเพลินเพียงคนเดียว
โถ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 เพลงของเจ๊เพลงของเจ๊แล้วพี่เพลินเขารู้หรือเปล่าคะว่าเขาเป็นของเจ๊อะค่ะ
นี่ นางเจนนี่ปากเสีย ถ้าเพลินเขาไม่ได้รักฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉันเนี่ยเขาจะส่งดอกไม้เนี่ยมาให้ฉันทำไมฮะดูซะ
เฮ้ย เข้าท่าน แล้วอีแบบนี้เรากำหนดวันเปิดสอนชาวบ้านได้ ฮะ
อ๋อหัวหน้าคะคือฉัน
ไง สองคนมีอะไรเหรอ
คุณก่อน
ฉันเกรงว่าบุคลากรจะมีไม่พอค่ะ
นี่คุณ พูดภาษาที่มันเข้าใจง่ายๆได้ไหมจะได้ไม่ต้องแปล
คือเก๋กลัวว่าเก๋สอนคนเดียวแล้วมันจะไม่ทั่วถึงค่ะเราพอจะหาใครมาช่วยสอนบ้างได้ไหมคะ
เดี๋ยวคุณเก๋หมายถึงว่า คนที่จะมาสอนภาษาอังกฤษ ที่พอจะสื่อสารกับชาวบ้านได้งั้นเหรอ
ค่ะ เก๋จะให้พี่ชาญมาช่วยสอนบ้างเวลาที่พี่ชาญออกเวรแต่ก็ไม่น่าจะพอหัวหน้าพอจะรู้จักแล้วก็แนะนำใครบ้างได้ไหมคะ
ไอ้คนสอนพอมีนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า เขาจะเต็มใจมาหรือเปล่า
ใครเหรอคะ
ใครอ่ะหัวหน้า บอกผมมาเดี๋ยวผมไปเชิญตัวเอง
แน่ เอ็งมั่นใจเหรือว่าเอ็งจะไปเชิญเข้ามาได้
แน่นอนหัวหน้าระดับไอ้เพลินเนี่ยเชิญมาแน่นอนอยู่แล้ว
คนที่ใครจะให้เอ็งเชิญเนี่ย คือเจ๊อ้อย ไง อึ้งกิมกีเหรอ
แล้วจะไม่ต้องเป็นเจ๊อ้อยด้วยเล่าแล้วเขาจะเต็มใจมาให้เราเหรอ
โอ้โธ่ไอ้เพลิน เงินต้องมากมายเจ๊อ้อยจะไปจ่ายให้ชุมชนได้ ไล่สอนภาษาแค่นี้ทำไมจะมาไม่ได้ นอกจากว่า เองจะไม่เต็มใจเข้ามา ฮะ
อ้าวขวด
อะไรอีกวะ
ได้เวลาทำงานแล้วเว้ย
งานคือเงินเงินคืองานบันดาลความสุขเว้ย
เอ้ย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 
พอเงินขาดมือ งานมันก็มา
จ่า
เยี่ยม
นี่มันลูกจ่านี่นะ
เยี่ยม
เฮ้ยพวกเองอะ นายเขาเรียกมาหวัดดีนายเขาก่อนมา เร็วๆเข้าสิ
สวัสดีครับนาย สวัสดีครับสวัสดีพ่อ
เป็นยังไง ได้ข่าวเราสองคนทำงานอยู่กับนายหัวนี่
อ๋อ ทำอยู่กับลูกนายหัวครับ <laughs> ว่าแต่ว่าพวกเอง วันนี้ไม่ทำงานเหรอวะฮะ ถึงได้มาแกว่งไกวอะไรอยู่แถวเนี้ยฮะ
โอ้ยพ่อ จะไปนี่ไง ผู้กองงั้นผม ขอตัวครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
งานอะไรอะจ๊ะ ถ้าทางรายได้ดีไม่ใช่เล่นนะ ที่ใส่อยู่อะนาฬิกาตั้งหลายพันน่ะรองเท้านี่ก็ไม่ใช่ถูกนะ
อ๋อ ของก๊อฟอะครับ แถวไนท์บาซ่าเรือนละไม่กี่ตังค์อะครับ <laughs> เชิญผู้กองตามสบายนะครับเดี๋ยวผมขอไปธุระแป๊บหนึ่ง
ให้เร็วนะจ๊ะเวลางานอะ
ครับ
นี่นางเจนนี่
ขา
เก็บให้ไวๆหน่อยได้ไหมจะรอให้ตำรวจมาก่อนหรือไงฮะ
อ่า
แตกไปนี่เสียหายเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย
รู้ค่ะ
หายาก
ไว้ กองดูสิคะพูดถึงตำรวจตำรวจก็มาค่ะ
ถอยไป
<laughs> เป็นไงบ้างครับคุณอ้อย กำลังคิดถึงผมอยู่ใช่ไหมครับ
ผู้กองมีธุระอะไรคะ มาตั้งแต่ร้านนี้ไม่เปิดเลย
ทำยังไงได้เลยครับ หัวใจมันสั่งมาครับคุณอ้อย พอดีอ่ะผมไปกินข้าวร้านไหนเนี่ยมันก็ไม่อร่อยเท่าร้านคุณอ้อยนะครับ
ผู้กองถามจริงๆนะคะฉันเนี่ยไปเป็นหนี้ของคุณตั้งแต่ชาติปางไหนเหรอคะ
อะ ไม่ใช่หนี้เงินนะครับ แต่เป็นหนี้หัวใจต่างหากเลยครับคุณอ้อย <laughs>
ไม่ต้องพูดต่อได้ไหมคะ
ทำไมล่ะครับ
จะอ้วก
แล้วค่าผมล่ะครับคุณอ้อย
เจ๊อ้อยเจ๊อ้อยจ๋าว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวขอไข่เจียวแบบนี้อีกจานนะคะ
ได้เลย
ค่ะแล้วก็เอาผัดบรอกโคลีด้วย
ได้จ้ะรอแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับถ้าคุณอ้อยนั่งกินกับผมเนี่ยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่หิว
ไม่เป็นไรนี่ครับ ไม่หิวก็นั่งได้ครับ แค่ผมได้มองหน้าคุณอ้อยเนี่ย กับข้าวก็อร่อยแล้วล่ะครับ
โอ้ยผู้กองเรื่องมากจริงๆ
ไปได้แล้ว อะไร
ให้คนอื่นไปคุยกับเจ๊อ้อยไม่ได้เหรอคุณเก๋
ไม่ได้เวลาเร่งด่วนแบบนี้จะไปหาใครทัน หรือว่านายจะขัดคำสั่งหัวหน้า นายจะขัดคำสั่งหัวหน้าก็ได้นะแต่ถ้าหัวหน้าเตะนายฉันไม่รู้ด้วย
โอ้โห นี่เข้ากันดีจริงๆเลยนะใจคอโหดร้ายเหมือนกันเป๊ะ
นายพร
ก็ได้วะ คุยกับเจ๊อ้อยไม่เห็นยากเลย แต่อย่ามา ทำตาขวางใส่ที่หลัง
พรไปได้แล้ว
รู้แล้ว
แกสองคนเอาของทรถไปส่งซอย7อ่ะทะเบียนรถ ระวังด้วยนะเว้ย
ได้พี่ ได้พี่ได้
สบาย โอ้ย เฮ้ยหนักปะเนี่ย
สบาย
เฮ้ย โอเคโอเค
ไอ้สนกับไอ้ขวด มันทำอะไร
แจ้งไม่ขายแจ้งไม่ขายจาก 080 ขณะนี้พบรถผู้ต้องสงสัยจอดอยู่บริเวณถนนริมหาดซอย 7 ย้ำถนนริมหาดซอย 7
ซอย7เหรอ ซอย7นี่มันซอยหลังร้านฉันนี่ เอ้า แล้วนี่ผู้กองจะไม่กินข้าวเหรอเนี่ย
คุยอะไรกันนะ ไม่นานขนาดนี้เนี่ย
ไอ้ขวด รถคันนี้มันจอดอยู่ไหนเนี่ย
แถวนี้แหละมั้ง
ไอ้ขวด เอ็งไม่สงสัยบ้างไงว่าในกล่องนี้มันมีอะไร ทำไมพี่ศักดิ์ก็ถึงต้องให้ระวังขนาดนี้
สงสัยเหรอ
สงสัยดิ
สงสัยมันก็เปิดดิวะ ทำไมงวดนี้มันเป็นหนังสือวะ เฮ้ย มันได้อย่างนี้สิวะ
ถ้าเธออยากให้ฉันช่วยสอนภาษาอังกฤษ เธอก็ต้องคุกเข่าขอร้องฉัน